อ๋อเป็นมุมกล้องค่ะ ก็เฉลยแล้วค่ะคนนี้ก็เฉลย สาวไว้เก็บไว้
เฮ้ยแต่ไม่แน่
ที่แบบ
เก่ง
มีอะไร
แบบว่าอะไร
ไม่เห็นหน้าเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นจังเลยวันนี้แฟนคลับเยอะมากๆเลย สวัสดีนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับเลยค่ะ เข้าสู่งาน Just Wanna See You Presented by KIS Beauty Store นะคะ วันนี้อยู่กับโซนะคะ โซขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรให้กับ IDOLFACTORY แล้วก็ KIS ในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าเราจัดขึ้นโดย KIS Beauty Store นะคะ ที่เขาจัดเต็มขนนักแสดง IDOLFACTORY เนี่ยมากว่า 16 ชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เราจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย ฉะนั้นอยากให้แฟนๆทุกท่านรอให้ดี standby ให้ดี เพราะว่ามันจะพิเศษสุดๆ แล้วก็สนุกสุดๆ ไปเลยในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณทาง KIS Beauty